สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูมิตซูบิชิปาเจโร่นะครับ เครื่องดีเซล 2,500 เทอร์โบนะครับผมคันนี้ นี่ครับ สีรอบคันเลยครับผม ชมภายในครับ นี่ครับผม ภายในเบาะหนังนะครับ กระจกไฟฟ้า4บานนะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ชมเลขไมล์ครับผมคลิปสตาร์ท เลขไมล์183,000 โลนะครับผม นี่ครับ สวยๆเลย ภาษี69นะครับ เครื่องนิ่งๆเลยครับผม สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับบิ๊กซีนาดีอุดรธานีครับสวัสดีครับผม